มาดูวันนี้เรามาวัดเบรค custom กันครับคันนี้เป็น Ford Ranger Next Gen นะครับที่หน้าเป็นดิสหลังเป็นดรัมนะครับแล้วทีนี้เนี่ย เรายังไม่มี Data นะครับทางซับเบรกของเราก็ส่งวิศวกรเข้ามาวัดกันเลยนะครับก็จะมี Data ต่างๆนะครับพวกนี้นะครับให้ดูแป๊บเดียวนี่เป็นความลับนะจ๊ะ นะครับมีทีมงานคุณภาพแน่นอนครับอันนี้ก็กำลังวัดนะครับสำหรับใส่กับเบรก custom 20Z นะครับซึ่งข้างหลังเนี่ยเป็นดรัมแล้วมันเป็นเบรกมือสลิงไฟฟ้าด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องวัดเพื่อได้มาตรฐานอย่างดีที่สุดเพราะว่าเบรกเนี่ยปลอดภัยแน่นอนครับนี่เรามาดูกันนะครับตัวอย่างการวัดนะครับ
Okay.
อันนี้ก็ทีมงานก็กำลังวัดอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะส่งข้อมูลทั้งหมดให้ทางวิศวกรนะครับแล้วก็ส่งเข้าโรงงานนะครับรอสินค้าประมาณ 15-20 วันก็ได้ใส่กันแล้วนะครับบอกเลยว่า เฟี้ยวแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับสำหรับ 20Z คันนี้นะครับนี่นะครับบอกเลยเฟี้ยวๆเลยนะครับสำหรับใครที่มีรถแปลกๆนะครับ ไปที่ไหนไม่มี Data ไม่มีให้ใส่มาที่ผมได้นะครับวัดได้วัดสดๆเลยนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลเข้าโรงงานนะครับก็ใครที่สนใจทักที่เพจ AUTOQUIKS ได้ครับหรือโทรหาเจอได้ที่ 095280898 ครับหรือโทรหาคุณนามครับที่ 009555909 ครับบอกเลยว่าวัดได้ทุกรุ่นแน่นอนเพียงแค่ท้องล้อได้ก้านระยะล้อได้นะครับบอกเลยว่าใส่ได้ทุกคันแน่นอนครับนะบอกเลยฝากด้วยครับเดี๋ยวรอติดตามคันนี้จัดไปครับ